สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูอาการเสียงดังของ ฮอนด้าคลิกไอ นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าดังแบบนี้อะไรเสียนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังครับอาการจะมีเสียงดังบริเวณฝาครอบสายพานนะครับ เดี๋ยวมาตรวจดูหาจุดบอดจุดบกพร่องที่มันทำให้เกิดเสียงดังกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มเริ่มเริ่มจากชุดคลัตช์ก่อนเลย ชุดคลัตช์ จากที่ผมสังเกตด้วยตาเปล่าเนี่ย เป็นคลัตช์ของแท้เป็นของเดิมติดรถมาเลย ภายในค่อนข้างจะ อยู่ในสภาพที่ดี ประมาณ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชุดนี้ยังใช้งานได้เพราะว่าจากการมองด้วยตาเปล่าเนี่ยยังหาจุดบกพร่องของเขาไม่เจอ เดี๋ยวข้ามตัวนี้ไป ถัดมาเดี๋ยว มาดูชุด ล้อขับสายพานตัวหน้ากันบ้าง ตัวนี้ด้านในเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของ เม็ดนะครับ เมื่อพลิกมาอีกด้านหนึ่งเนี่ย พลิกมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถมองเห็นความเสียหาย ได้อย่างชัดเจนครับเริ่มเริ่มจากบริเวณนี้นะ มันแตก มองเห็นไหมครับ ถ้ามันอยู่ในสภาพดีเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ด้านในมีอะไรสีทองทองไม่รู้ไม่รู้อยู่ด้านในนี้ เดี๋ยวเราจะยกชุดนี้ขึ้นมา เราก็จะได้มองเห็นภาพ ความเสียหายด้านในกันนะ ชุดนี้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเราไปหาซื้อ เจ้าตัวลูกยางสไลด์มาเปลี่ยน แค่ลูกอันเดียวก็ใช้ได้ ส่วนด้านในเนี่ยเห็นภาพความเสียหายได้ชัดเจนเลยนะ การสึกหรอของเม็ด เม็ดที่ดีเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพ แบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรหลุดออกจากกันเหมือนเหมือนเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเม็ด แนะนำถ้าเจอแบบนี้เปลี่ยนออกทั้งชุดเลยครับทั้งทั้งหกเม็ด นอกจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเม็ดแล้ว เรายังพบปัญหาความเสียหายเกิดขึ้นกับแกนกลางของ ล้อขับสายพานตัวหน้าครับ โดยปกติเนี่ยถ้ามันดีมันจะไม่โยกแบบนี้นะครับ มันจะไม่โยกซ้ายโยกขวามันจะไม่หลวม มันมันจะไม่โยกซ้ายโยกขวานะคือมันหลวมได้แต่ว่า ไม่โยกซ้ายโยกขวา คือพื้นที่ด้านในเนี่ยมัน น่าจะเกิด การเสียดสีจน มันถูกันจนมันบางนะ พอออกมาเจอแบบนี้ สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนคือเราจะต้องเปลี่ยนชุดนี้นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูหน้าตา อุปกรณ์ตัวใหม่ ที่เราจะใส่ทดแทนตัวที่มันมีปัญหาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวก่อนติดตั้งเดี๋ยวแกะให้ เพื่อนๆรับชมไปด้วยกันเลย นี่คือหน้าตาเจ้าตัว ล้อขับสายพานตัวหน้าตัวใหม่เลยนะ เมื่อเราเอาบูท เหล็กเสียบเข้าไปเนี่ย มันก็จะ แน่นดีนะ ไม่มีโยกขึ้นโยกลงแล้วนะ ซึ่งมันจะแตกต่างกันกับตัวเก่าคือตัวเก่ามันคอน มันโยกมันคอนได้ เห็นความแตกต่างครับ ตัวใหม่นี่ก็จะ ไม่กระดุกกระดิกแล้ว ถัดมาที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าก็คือ ตัวเลื่อนตัวตัวสไลด์ครับเรียกเรียกตัวสไลด์ตัว ตัวล็อกตัวสไลด์ชาม หน้าตาของเก่าก็ประมาณนี้มันแตกไปตัวหนึ่ง แต่เราก็ตัดสินใจเปลี่ยนพร้อมกันทั้งทั้งสามตัวเลยเปลี่ยนเป็นชุดไปเลย ถัดมาที่เราจะต้องเปลี่ยน เนี่ยครับ เรียกว่าเม็ดเม็ด เม็ดตัวเก่านี่ก็สภาพ แบบนี้นะ เทียบกับเม็ดตัวใหม่เนี่ยคนละคนละอย่างกันเลย เม็ดก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะครับหกตัวด้วยกัน รวมน้ำหนักได้แปดสิบสี่กรัมนะครับ เดี๋ยว จากนี้เดี๋ยวเราจะติดตั้งกับที่ตัวรถแล้วก็ทำการสตาร์ทให้เพื่อนชม